แต่ถ้าเป็นตัวเองทำดีถึงแม้จะทำความดีนิดหน่อยก็จะนำมาโอ้อวดนำมาอวดโชว์คนอื่นว่าตัวเองทำดีหรือถ้ามีคนมาถามถึงความไม่ดีของตัวเองก็จะไม่อยากพูดหาเรื่องอื่นมาพูดแทนเพื่อกลบเกลื่อนความไม่ดีของตัวเอง สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมภูริฟิฟล์มชาแนลครับกลับมาพบมาพูดคุยกันในข้อคิดข้อธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอีกเช่นเคยครับคลิปนี้ผมเองก็จะมาตอบคำถามคุณผู้ชมในเรื่องที่คุณผู้ชมถามมาเกี่ยวกับคนที่พูดดีและพูดไม่ดี ว่าลักษณะของคนที่พูดดีจะมีลักษณะที่แตกต่างกับคนพูดไม่ดีอย่างไรบ้างเพราะว่ามีหลายท่านเองคนใกล้ตัวคนรอบตัวหรือครอบครัวเป็นคนที่พูดจาไม่ดีบางคนนั้นก็อาจจะพูดจาโกหกบางคนก็อาจจะพูดส่อเสียดชอบยุยงให้คนอื่นแตกกัน ให้คนอื่นแตกความสามาคัคคีหรือคนใกล้ตัวของเราเป็นคนที่ชอบพูดด้วยอารมณ์โกรธพูดด้วยคำแสบแสบเพ็ดเพูดกระทบกระเทียบเราฟังแล้วเกิดความทุกข์หรือบางครั้งคนใกล้ตัวเราก็ชอบพูดเพลเจอร์ไร้สาระไม่มีประโยชน์เป็นคำที่ไม่มีที่มาที่ไปหลายๆท่านมีความทุกข์กับคนใกล้ตัว กับคนรอบข้างกับครอบครัวกับสามีกับภรรยากับลูกกับพ่อแม่ที่มีการพูดโกหกที่มีการพูดยุยงให้คนแตกแยกกันที่มีการพูดด้วยอารมณ์โกรธหรือพูดไร้สาระเมื่อเราได้ยินได้ฟังก็เกิดความเครียดเกิดความทุกข์ได้พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าการดูลักษณะของคนที่พูดไม่ดีนั้น เราสามารถดูได้ไม่ยากเช่นถ้าไม่มีใครถามถึงความไม่ดีของคนอื่นคนคนนี้หรือคนที่เรารู้จักนั้นเขาก็จะพูดถึงความไม่ดีของคนอื่นเรียกได้ว่าใส่ไฟเต็มที่พูดในเรื่องความไม่ดีของคนอื่นอย่างพิสดารและยิ่งถ้ามีคนมาถาม,ถามถึงความไม่ดีของคนอื่น คนคนนี้ก็พูดอย่างโอเวอร์พูดอย่างพิสดารถึงความไม่ดีของคนอื่นนี่คือลักษณะของคนที่พูดไม่ดีหรือคนไม่ดีและยิ่งถ้ามีคนมาถามถ,ามถึงความดีของคนอื่นก็จะหาเรื่องมาพูดกลบเกลื่อนจะไม่ชอบพูดถึงความดีของคนอื่นแต่ถ้าเป็นตัวเองทำดีถึงแม้จะทำความดีนิดหน่อยก็จะนำมาโอ้อวด นำมาอวดโชว์คนอื่นว่าตัวเองทำดีและยิ่งถ้ามีคนมาถามถึงความดีของตัวเองก็จะยิ่งพูดอย่างพิสดารจะโอ้อวดอย่างเมามันนี่คือลักษณะของคนไม่ดีหรือคนพูดจาไม่ดีหรือถ้ามีคนมาถาม,ถามถึงความไม่ดีของตัวเองก็จะไม่อยากพูดหาเรื่องอื่นมาพูดแทน เพื่อกลบเกลื่อนความไม่ดีของตัวเองฉะนั้นถ้าไม่มีใครมาถามถึงความไม่ดีของตัวเองก็จะไม่พูดไม่แสดงออกไปไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าตัวเองทำไม่ดีนี่คือลักษณะของคนไม่ดีคนพูดจาไม่ดีหรือที่พระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าอสัตตาบุรุษหรือบางคนนั้นก็มักจะชอบพูดว่าได้เห็นในสิ่งที่ไม่ได้เห็น ได้ฟังในสิ่งที่ไม่ได้ฟังได้รู้สึกในสิ่งที่ไม่ได้รู้สึกหรือได้รู้แจ้งในสิ่งที่ไม่ได้รู้แจ้งหรือบางคนก็อาจจะพูดว่าไม่ได้เห็นในสิ่งที่ได้เห็นไม่ได้ฟังในสิ่งที่ได้ฟังไม่ได้รู้สึกในสิ่งที่รู้สึกหรือไม่ได้รู้แจ้งในสิ่งที่รู้แจ้งนี่คือลักษณะ ของคนไม่ดีของคนพาลหรืออสัตบุรุษจะเป็นคนที่มีลักษณะพูดไม่จริงเพราะลักษณะของคนดีนั้นเวลาพูดเขาก็จะพูดโดยกาละอันควรพูดด้วยคำสัต์จริงมีคำพูดที่อ่อนหวานเป็นคำพูดที่ประกอบด้วยประโยชน์และเป็นคำพูดที่ประกอบด้วยเมตตา คนดีเขาจะมีลักษณะในการพูดแบบนี้หรือถ้าเขาไม่ได้เห็นในสิ่งที่ไม่ได้เห็นไม่ได้ฟังในสิ่งที่ไม่ได้ฟังไม่ได้รู้สึกในสิ่งที่ไม่ได้รู้สึกไม่รู้แจ้งในสิ่งที่ไม่ได้รู้แจ้งเขาก็จะพูดตามความเป็นจริงหรือถ้าได้เห็นในสิ่งที่ได้เห็น ถ้าได้ฟังในสิ่งที่ได้ฟังถ้ารู้สึกในสิ่งที่รู้สึกถ้ารู้แจ้งในสิ่งที่รู้แจ้งเขาก็จะเป็นผู้ที่พูดตามความเป็นจริงตามที่เขาเห็นเขาได้ฟังเขารู้สึกหรือเขารู้แจ้งเขาจะเป็นคนที่ไม่โกหกนี่คือลักษณะการพูดของคนดีหรือสัตบุรุษ หรือถ้าไม่มีใครมาถามถึงความไม่ดีของคนอื่นคนดีนี้ก็จะไม่พูดถึงความไม่ดีของใครและถ้ามีคนมาถามถึงความไม่ดีของคนอื่นก็จะหาเรื่องอื่นมาพูดแทนเพื่อหลีกเลี่ยงที่จะไม่พูดถึงความไม่ดีของคนอื่นนี่คือลักษณะของคนดีหรือถ้าไม่มีใครมาถามถึงความดีของคนอื่น ก็จะสามารถพูดถึงความดีของคนอื่นได้สามารถชื่นชมหรือสรรเสริญคนอื่นได้และยิ่งถ้ามีคนมาถามถึงความดีของคนอื่นก็สามารถพูดชื่นชมได้อย่างพิสดารหรือถ้าตัวเองทำไม่ดีทำผิดพลาดก็สามารถบอกความไม่ดีของตัวเองกับคนอื่นได้และถ้ามีใครมาถามถึงความไม่ดีของตัวเอง ก็จะสามารถพูดได้อย่างเต็มปากว่าตัวเองนั้นมีข้อบกพร่องมีความไม่ดีตรงไหนบ้างแต่ถ้าเป็นความดีของตัวเองก็จะไม่อยากจะพูดถึงหรือถ้ามีคนมาถาม,ถามถึงความดีของตัวเองก็จะหาเรื่องอื่นมาพูดแทนไม่อยากจะพูดถึงความดีของตัวเองนี่คือลักษณะของคนดีหรือคนพูดดี เขาจะเป็นคนที่สำรวมวายจาเพราะเขารู้ว่าถ้าเขาพูดโกหกหรือพูดคำไม่จริงออกไปเขารู้แล้วบอกไม่รู้เขาไม่เห็นแล้วบอกว่าเห็นเห็นแก่เงินเห็นแก่ทองที่คนอื่นให้ถ้าเขาเป็นคนที่พูดเท็จพูดโกหกเขาก็จะได้รับวิบากกรรมอย่างเบาคือถูกกล่าวตูด้วยคำไม่จริงหรือถูกใส่ร้ายใส่ความนั่นเอง หรือถ้าเขาเป็นคนที่ชอบพูดส่อเสียดชอบพูดยุยงให้คนแตกแยกกันเอาเรื่องฝ่ายนี้ไปบอกฝ่ายนูน้นเอาเรื่องฝ่ายนู้นมาบอกฝ่ายนี้ให้เขาเหล่านั้นทะเลาะกันหรือเป็นคนที่พูดให้คนอื่นที่สามัคคีกันแตกแยกกันการพูดส่อเสียดยุยงให้คนแตกแยกกันแบบนี้เขาก็รู้ว่าจะได้รับวิบากกรรมอย่างเบาคือจะทำให้แตกจากมิตรคบกับใครก็คบไม่ได้นาน หรือเขารู้ว่าการพูดด้วยอารมณ์โกรธพูดคำหยาบพูดคำแสบแสบเผ็ดๆ็การพูดกระทบกระทีบนั้นมันก็จะมีโทษคือทำให้ได้ฟังเสียงที่ไม่น่าพอใจเขาก็จะไม่พูดหรือเขารู้ว่าการพูดเพย์เจอร์ไร้สาระไม่มีประโยชน์ไม่มีที่มาที่ไปไม่มีหลักฐานอ้างอิงการพูดเพยเจอร์แบบนี้เขารู้ว่ามันมีโทษ คือจะทำให้คำพูดของเขานั้นไม่มีคนเชื่อถือฉะนั้นคนดีเมื่อจะพูดหรือขณะพูดพูดไปแล้วเขาก็จะพินิษพิจารณาว่าการพูดของเขานั้นทำให้ตัวเองเดือดร้อนไหมทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนหรือเปล่าหรือทำให้ทั้งสองฝ่ายเดือดร้อนถ้าทำให้คนอื่นเดือดร้อนทำให้ตัวเองเดือดร้อนทำให้ทั้งสองฝ่ายเดือดร้อนเขาก็จะไม่พูดคำนั้นออกมา หรือขณะที่เขาพูดเขาก็จะไม่พูดต่อหรือคำพูดของเขาถ้าพูดไปแล้วทำให้คนอื่นลำบากทำให้ตัวเขาเองลำบากทำให้ทั้งสองฝ่ายลำบากเขาก็จะสำรวมระวังไม่พูดแบบนั้นอีกเพราะการพูดแล้วทำให้ตัวเองลำบากทำให้ผู้อื่นลำบากทำให้ทั้งสองฝ่ายลำบากจะมีทุกข์เป็นกําไรมีทุก์เป็นวิบากเขาก็จะละเลิกไม่พูดแบบนั้น ฉะนั้นการพูดของคนดีเมื่อจะพูดเขาก็พูดโดยการละอันควรพูดตามสัตจจริงพูดด้วยคำพูดที่อ่อนหวานเป็นคำพูดที่ประกอบด้วยประโยชน์และเป็นคำพูดที่ประกอบด้วยเมตตาจิตนี่คือลักษณะความแตกต่างของอสัตตบรุษและสัตตบรุษหรือคนไม่ดีและคนดี ก็คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่อยากจะรู้ว่าลักษณะของคนที่พูดดีกับคนที่พูดไม่ดีมีความแตกต่างกันอย่างไรครับกลับมาพบกันใหม่กับข้อคิดข้อธรรมตามคำสอนของพระบุตธเจ้าสําหรับคลิปนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านสาธุครับ